ร้านนี้อร่อยไหมครับแม่
โอ้อร่อยมาก
อร่อยมาก
หลายสิบปีนะ
นี่เห็นไหม ขายจนแบบส่งลูกเรียนจบทนายอ่ะ เก่งนะ ได้ยินตั้งแต่ผมก้าวมาที่ร้านเนี้ยผมได้ยินพี่ปูพูดคำว่าอร่อยนะ ไม่ต่ำกว่า12 ครั้งคุณต้านผมขอบะหมี่แห้งของผมอีกชามนะไป3 จาน มื้อปกติจริงๆพี่เนี่ยประมาณนี้พี่ก็โอเคแล้วเอาเหมือนเดิมเลยนะลุง มีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านหนึ่งน่าสนใจมากนะคือ ผมบอกว่าคือทีมงานผมมาแอบกินก่อนนะแล้วเขาก็บอกผมว่าแบบ
บังเอิญเจอร้านเนี้ย
มาร้านนี้บังเอิญเจอเขาแอบมากินแล้วเขาบอกว่า
อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยผมเห็นก็คนก็มาเรื่อยๆนะส่วนมากก็เป็นแบบพวก พี่เดลิเวอรี่อะไรเขาจะมากันนะครับน่าสนใจมากนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยอ่ะ รับกวินคอนโด แถวลาดพร้าววังหินครับอยู่แถวลาดพร้าววังหินซอย31นะน่าสนใจมากเลยลุงขายมากี่ปีแล้ว
10 กว่าปีนี่แหละ
ขายมา10 ปีแล้วเหรอ
ได้
จริงป่ะร้านลุงอะไรเด็ดๆครับ
ก็บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งอร่อยเลยใช่ป่ะ
ก็บะหมี่แห้งอร่อย
คืออร่อยเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องจัดนะ
แล้วก็ เส้นเล็ก เล็กก็
แล้วน้ำอร่อยไหมลุง
น้ำ น้ำก็อร่อย
จริงป่ะ มาฮะอันนี้เป็นบะหมี่แห้งกับจัมโบ้โอ้ยแต่น่ากินนะผมสั่งแบบเนื้อล้วนกับเลือดนะแต่ว่าร้านลุงสั้นเนี่ยเขาจะมีแบบเนื้อน่องด้วยแล้วก็มีแบบตีนไก่ด้วยนะครับ อันนี้คือชอบรสชาติไหนคุณก็กินรสชาตินั้นแต่ผมเป็นคนกินแบบ ถ้าเป็นแห้งผมกินหวานจริงๆอ่ะแต่ถ้าเป็นน้ำอ่ะผมก็จะกินแบบเผ็ดเปรี้ยวเค็มเลยนะครับ
ลุงจัมโบ้ถ้วยเท่าไหร่อะคะ
50 บาทเนี่ยดูดิ50 บาท เยอะไหม3 ก้อนเยอะแล้วน่าสนใจมากแล้วก็มีน้ำซุปให้1ถ้วย น้ำซุปลุงสั้นอร่อยนะ นี่เส้นน่ากินมาก เอาต่อได้ไหม ลุงตั้นผมขอบะหมี่น้ำจัมโบ้เนื้อกับเลือด หมี่แห้งอร่อย เส้นมันแบบพอดีแล้วมันแบบอร่อยผมไม่รู้จะพูดว่าไงอ่ะ มันละต้องอย่างเงี้ยไม่เขียวไปแล้วก็ไม่แบบเละๆไปอ่ะต้องแบบขมอมขมนิดๆอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่มันขมนิดๆมันอร่อยจริงๆนะ มันขมนะแต่มันขมอร่อยอ่ะแต่เขาร้านลุงเขามีข้างในด้วยนะผมลืมบอกไปนะ แต่เนื้อไก่เขาจะมีความแบบให้ได้เคี้ยวไม่ใช่แบบโหนุ่มเละมันจะมีแบบได้เคี้ยวถ้าคนชอบกินไก่แบบแอนแน่นๆเด้งๆอ่ะอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะชอบร้านนี้นะครับ ร้านนี้ดีนะอยู่แถวลาดตรงข้ามกับซอยลาดพร้าววังหิน31นะครับคอนโดซับควิน หน้าคอนโดเลยครับ อาม่าครับเจ้านี้อร่อยไหมครับ
ทานแล้วแกไม่เอาตังค์เลยไม่อยากทาน
เห็นไหม ใจดีด้วยลุงสั้นแบบเห็นอาม่าชอบกินเลยแบบ
อ่า
ไม่เก็บตังค์อาม่า
แกบอกอายุยืนก็ก๋วยเตี๋ยว
อายุยืนเพราะก๋วยเตี๋ยวเลยครับ <laughs> ร้านนี้อร่อยไหมครับอาม่า
โอ้อร่อยมาก
อร่อยมาก
หลายสิบปีแล้ว
นี่เห็นไหม ขายจนแบบส่งลูกเรียนจบทนายอ่ะ เก่งนะ มาแล้วมาแล้ว มาเรามาปรุงตามอันนี้กันดีกว่า อร่อยไงไม่ก๋วยเตี๋ยวไก่มันต้องกินแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยเลย บอกแล้วการกินอาหารรสจัดเนี่ยผมบอกว่าสำคัญมากแต่ถ้าแบบคนชอบกินเค็มอย่างเงี้ยกินเปรี้ยวกินรสจัดต่างๆเนี่ยโซเดียมจะเยอะแล้วก็จะทำให้ตัวบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเบฟิต้าเจลลี่พลัสตัวใหม่ด้วยตัวนั้นนะรับรองครับว่าคนที่กินอาหารรสจัดสายแซ่บสายซูดเนี่ยกินไปเลยครับดีมากไม่ทำให้ตัวบวมด้วยนะครับแล้วก็ขับโซเดียมด้วย ดูดิสีนี่มันเผ็ดแต่สีหรือเผ็ดจริงๆวะ ลองหน่อยลองหน่อย โอ้ แต่อร่อยมากเลยนะพริกที่นี่เขาหอมมากเลยครับ อร่อยจริงครับ น้ำซุปเขาอร่อยมาก ได้ยินตั้งแต่ผมก้าวมาที่ร้านเนี้ยผมได้ยินพี่ปูพูดคำว่าอร่อยนะ ไม่ต่ำกว่า12 ครั้ง ผมว่าก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ละร้านมันจะมีความอร่อยที่แตกต่างกันนะบางคนก็แบบมีจุดเด่นตรงนี้ตรงนั้นแต่ว่าแต่ละร้านผมเชื่อว่าแต่พอดีผมแบบน้องๆให้แบบมาลองร้านนี้แต่ก็อร่อยครับอร่อยผมก็อยากให้ทุกคนมาลองนะอร่อยครับราคาไม่แพงด้วยนะให้เยอะนะครับ ลุงสั้นผมขอบะหมี่แห้งของผมอีกชามนะเอาเหมือนเดิมเลยนะลุง โอ้โห เอาความขมไปนิดนึง ขอบคุณครับอันนี้แบบเด็กกินไม่ใส่ผัก <sighs> มา ให้มันไปปลายเปล่าน้ำตาลจะได้ละลาย แต่บางคนเขามีถั่วด้วยนะถ้าใครชอบถั่วก็ใส่ได้นะครับ บะหมี่แห้งอร่อยครับ ไปสามจาน บะหมี่แห้งอร่อยถ้าเป็นแห้งเขาจะมีน้ำซุปให้นะครับ โดนใจครับ ทำไมยังเผ็ดไอ้ถ้วย ที่สองเลยวะ แต่มันก็อร่อยจริงอ่ะมันต้องปรุงผมว่าน้ำอ่ะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเค็มๆผมว่ามันอร่อยดีนะแต่บางคนก็กินแห้งก็ไม่กินหวานนะแต่อย่างพี่อ่ะแห้งมันไงต้องมีหวานนิดนึง มันหมดแล้วอ่ะ อร่อยมาก อร่อยนะ แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้วนะ อันนี้จริงๆผมว่ามากินให้ดูแล้วกันแล้วก็จริงๆก็คือทีมงานเนี่ยครับแนะนำให้ผมมากินใช่ป่ะพอผมมาชิมผมรู้สึกเอ้ยเขาดีนะน้ำแห้งก็มีแบบจุดเด่นของเขาเองแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ผมว่าดีอีกหนึ่งร้านแล้วถ้าใครแบบอยู่แถวลาดพร้าววังหินตรงข้ามลาดพร้าววังหิน31นะครับแวะมากินได้ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงสั้นนะเขาจะเปิด 9:30 นจนถึงบ่าย 3:30 นหยุดทุกวันอาทิตย์นะใครมีร้านเด็ดๆก็แนะนำบอกได้นะครับเพราะว่าจริงๆผมก็พยายามตามหาร้านอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ร้านเนี้ยผมมาลองแล้วผมรู้สึกดีเลยก็ลองแวะมาตามกินกันดูแล้วครับผมตรงข้ามลาดพร้าววังหิน31ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงสั้นครับ สวัสดีครับ